ก่อนอื่นเลยวันนี้ Miss Grand Thailand รอบ
ค่ะ
final แล้ว เรามาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อย่างจริงๆแล้วเชียร์แบบเชียร์หนักมากๆคือตามติดน้องตลอดแล้วก็เพลงของน้องก็เป็นไวรัลด้วยคือต้องเชียร์ชุมพรค่ะน้องจ๊าบ
ค่ะ อ่า
น้องน้องจ๊าบคือแบบน่ารักมากคือโดยส่วนตัวพุดเดิ้ลยังไม่ได้เคยเจอกันแบบสนิทเจอกันแบบว่าคุกคีกันหรือพูดคุยกันนะแต่ว่าพุดเดิ้ลรู้สึกถึงความ real ของน้องว่าแบบ น้องเป็นคนเก่งแล้วก็แบบว่ามีพัฒนาการแล้วจะบอกว่าน้องขายของเก่ง เดินได้คือมีครบ สี่ บี อ่ะที่ที่พี่นวัดตามหาหนูว่า น้องจ๊าบนี่แหละคือน่าจะเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนต่อไปค่ะ
จริง ๆ แล้วส่วนตัวดีกว่าว่าปีปีที่แล้วเราก็คลุกคลีแล้วก็ได้ช่วยแอนนาในเรื่องทำมิสแกรนด์เลย
ค่ะ
แต่ปีนี้ก็คือไม่ได้จับอะไรเลยใช่ไหม
คือจนปีนี้คือพุดเดิ้ลต้องบอกก่อนว่าคือพุดเดิ้ลด้วยความที่เรางานเยอะค่อนข้างแบบงานเยอะมากแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแบบ ไปช่วยแอนนาเลยเพราะว่าพี่แอนนาก็คือก็ทักทักมาถามตลอดว่าพุดเดิ้ลว่างไหมเออเข้ามาช่วยทำมิสแกรนด์เลยหน่อยเออจะให้แบบเล่นละครเวทีหรือแบบว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่พุดเดิ้ลอยู่ที่ประเทศลาวซึ่งพุดเดิ้ลไปโชว์ตัวที่ประเทศลาวระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนนะคะก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กลับมาพุดเดิ้ลก็เลยบอกว่าโอเคแอนนาว่าพุดเดิ้ลกลับมาไม่ทันนะแล้วก็อาจจะไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วพุดเดิ้ลกับแอนนาก็คุยคุยกันตลอดค่ะ
อย่างโพลล่วงหน้าสำหรับเรามองว่าวันนี้ใครจะเป็นคู่จับมือดีกว่า
คู่จับมือใช่ไหมคะพุดเดิ้ลคิดว่า ชุมพรกับ
ให้ใคร
ปทุมธานีค่ะ
อ๋อ ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นค่ะชอบชอบ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นชื่อนี้อะคู่นี้อะคะ
หนูว่าน้องเขา มีอะไรในตัวค่ะรู้สึกนะคือครู เรามองเห็นศักยภาพของตัวน้องทั้งสองคนนะคะว่าแบบคือคือมีครบทั้งสี่ บี อ่ะที่ที่บอสตามหาหนูว่าน้องสองคนนี้ก็คือแบบอยากให้เป็นคู่ที่จับมือกันในวันนี้อะค่ะ
ค่ะ อ่า ล่าสุดเกิดดราม่าในเฟซบุ๊กตัวเองเนาะ ยังไงคะ ออกมาระบาย
ก็
คือเบื้องต้นก่อนเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคือพุดเดิ้ลน่ะเลิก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 กับแฟนคนเก่าไปเมื่อที่คบกันมานะคะประมาณสามปีแล้วแล้วคือทีเนี้ยคือพุดเดิ้ลเลิกกันเมื่อช่วงเดือนประมาณมกราแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้เลิกกันเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแค่เวลาเราไม่ตรงกันคือ
ค่ะ อ่า ค่ะ
พุดเดิ้ลเลือกจะทำงานที่กรุงเทพส่วนเขาคืออยู่ที่สมุยคือเขาเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่สมุย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงานกับอะไรหลายๆอย่างมันไม่มันมันแบบมันไม่ตรงกันเราก็เลยแบบตัดสินใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้มีการทะเลาะกันไม่มีมือที่สามไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะแล้วก็ทีนี้ปุ๊บ
เหมือนความห่างถูกปะ
เป็นเป็นความห่างกันมากกว่าแล้วทีนี้พุดเดิ้ลเนี่ย โอเคเราก็โสดอะเนอะด้วยความที่เราแบบ สวยขึ้นด้วย อะไรแบบนี้แล้วก็เลยเราก็ชอบออกกำลังกาย
อ่า ก็เลยไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ก็ผู้ชายเจอผู้ชายอีกคนนึงซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นเป็นเป็นเทรนเนอร์
เคยเปิดตัวแค่แวบๆหันหลังอะไรอย่างงี้
ใช่แค่แวบๆหนึ่งเราก็แบบ save เขาแบบ protect เขากลัวแบบว่าจะมีคนมาตามรังควานเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเราคุยกันตกลงแล้ว
อ่า เขาก็คนดังหรือ influ อะไรอย่างงี้ล่ะคะถึง
เขาเขาเขาไม่ได้เป็นคนดังค่ะเขาเขาเขาเป็นคนที่ไม่อยากออกสื่อหรืออะไรแบบนี้เขาเป็นคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ถึงไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
protect เขาแบบว่าโอเค เวลาพุดเดิ้ลจะลงรูปหรืออะไร story อะไรอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลจะปิดหน้าเขาไว้ก่อนไม่อยากเปิดตัวแต่เรามีการคุยกันเกิดเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะว่าแบบว่าเออถ้าเราจะคบกันหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งพุดเดิ้ลอยู่ในสื่ออะคือเวลาเราเป็นมีมีแฟนอะไรเงี้ยคนจะจับตาทุกคนก็ต้องเห็นอยู่ดีค่ะเราก็มีการคุยกันตกลงกันเรื่องอะไรแบบเนี้ยเขาก็โอเคยอมรับ
ยังไงเขาก็ต้องเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ซึ่งเออแล้วมันเกิดเหตุคือเรื่องวันเกิดเขาที่ผ่านมาเนี่ยพุดเดิ้ลพาเขาไปทำบุญอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ทำบุญกันอะไรต่างๆแล้วก็ลงรูปเขาซึ่งโอเคเราก็ลงรูปเขาเนี่ยเราก็ปิดหน้าเขาไว้ เราก็แบบเออไม่อยากเปิดยังไม่อยากเปิดตัว ละ
แต่มีคนจำได้ในครึ่งในครึ่งที่ไม่ได้เปิดหน้านะ
ใช่คนที่เขาจำได้เนี่ยก็คือแฟนเขา
อ่ะแล้วแฟนเขา follow เราติดตามเราอยู่เหรอ
แฟนเขามาติดตามพุดเดิ้ลซึ่ง
แต่เราไม่เคยรู้เลยเหรอ
พุดเดิ้ลรู้ค่ะแต่เขาบอกว่าคนนี้เป็นแฟนเก่าเขาซึ่งพุดเดิ้ลก็
อ๋อ
เข้าไปดูเข้าไปส่องก็คือ ก็ไม่มีรูปคู่กันมานานไม่คือคนเป็นแฟนกันพี่การมันต้องมีแบบรูปคู่กันสักนิดนึงหรือมีปฏิสัมพันธ์กันใน Facebook หรือใน story หรืออะไรหรือไปไหนมาไหนด้วยกันซึ่งมันไม่มีเลยซึ่งทำให้พี่รู้สึกว่าโอเคมันมีแต่รูปเก่าๆเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วที่เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นแฟนเก่ากันเราก็โอเค เราก็ยังไม่ไม่ได้อะไรมากจน พุดเดิ้ลตัดสินใจอะค่ะคือ พุดเดิ้ลลงรูปไปใช่ไหมคะแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาก็ทักไปหาฝ่ายผู้ชายว่าลงรูปแบบนี้คือมันเกินเลยอะไรกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
พุดเดิ้ลก็เลยตัดสินใจทักไปหาตัวผู้หญิง
อ่า อ๋อ
ก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆว่าแบบ คือ เขาหลอกเราอะพูดทั้งตรงๆเลยว่าคือเขาหลอกเราและเขาไม่ได้ทำกับตัวพุดเดิ้ลคนเดียวเขาทำกับอีกหลายๆคนซึ่งประมาณแบบ
อ่า
ห้าหกคนนะคะ ซึ่งเขาใช้วิชาชีพที่เขาเป็นเทรนเนอร์เนี่ยเข้ามาตีสนิท เป็นการ train กัน train กัน train ไป train มาก็คือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันความสัมพันธ์ลึกซึ้งคือคือคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรคือเป็นการแบบอย่างนั้นแหละค่ะนะคะเขาใช้แบบเนี้ย ทำกันกี่ประมาณห้าถึงหกคนซึ่งพุดเดิ้ลก็เล่า pattern เรื่องอะไรแบบเนี้ย
เพิ่งมารู้หลังจากที่เกิดเรื่อง
ใช่ค่ะเราพุดเดิ้ลก็เล่าเรื่องอะไรต่างๆแบบเนี้ยคือผู้หญิงก็เหมือนเหมือนรับรู้อะค่ะเหมือนรับรู้ว่าผู้ชายน่ะทำแบบนี้ แต่เหมือนผู้หญิงก็เหมือนแบบ เหมือนรับได้เหมือนแบบพูดว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขารับได้หรือเขารักกันมากหรือแบบว่าไม่อยากทิ้งเขาไปหรือเขามีพันธะอะไรกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่เคสพุดเดิ้ลเคสแรกก่อนหน้าพุดเดิ้ลมีอีกประมาณ สี่ถึงห้า คนที่เขาเคลียร์ เพิ่งเคลียร์จบไปแล้วก็มาเป็นเรื่องเรื่องพุดเดิ้ลซึ่งเกิดขึ้นกับตัวพุดเดิ้ลเองอ่ะแล้วคือแบบ พุดเดิ้ลเป็นคนที่ไม่ยอมคนอ่ะ
ไม่แล้วในความเสียหายเนี่ยหมายถึงว่าเราเราก็หมดไปกับเขาเยอะเลยเหรอ
คือเขาใช้คารมอะไรต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อเขา
อ่า
เราเชื่อเขาคือคำพูดคือซึ่งตอนนั้นพุดเดิ้ล hurt เรื่องแฟนเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียใจเนอะแล้วก็เขาก็เข้ามาเขาก็ใช้คำพูดเขาดูแล take care เราดีมากคือไม่ทำให้เรารู้สึกว่าระแคะระคายใจคือไปเที่ยวด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออะไรแบบเนี้ยคือซึ่งเขาเปิดตัวเราตลอด ในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปเดินห้างหรือไปเดินอะไรกันแบบเนี้ยค่ะซึ่งเขาใช้คารมคำพูดแล้วเขาก็แบบเออเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่า เดือนนี้เขารู้สึกว่าไม่พอใจคือซึ่งเราสามารถเรา support เขาได้เออเขาแค่ยืมเราอะไรแบบนี้ค่ะก็ เป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
ทำไมทำไมถึง ทำไมถึงยอมให้เขายืมทั้งที่เพิ่งรู้จักกันแป๊บเดียวเอง
คือก่อนหน้านั้นคือเรารู้จักกันในในใน Facebook เราเรารู้จักกันแบบเคยเห็นว่าโอเคเขา train แล้วเขา train ให้กับคนที่แบบ มีชื่อเสียงด้วยแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนนี้ก็คือเป็นคนที่แบบอยู่ในวงการฟิตเนสด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งมันทำให้เขาตอนทำให้รู้สึกว่าแบบเออเขาน่าเชื่อถือซึ่งก็อย่างที่บอกอะคือมันเป็นคารมของเขาอะค่ะเวลาเขาพูดอะไรมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออเชื่อแล้วคอยตามเขาไป อะไรแบบเนี้ย
จริงๆพอเกิดเรื่องแล้วเห็นบอกว่ามีการให้ผู้ใหญ่ในวงการฟิตเนสช่วยตามหา
ใช่ค่ะซึ่งพุดเดิ้ลก็ทักไปพี่คนนี้คือเป็นคนที่พุดเดิ้ลค่อนข้างเคารพมากเพราะว่าเขาคือเป็นคนเป็นคนดังในในในวงการฟิตเนสในวงการเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพุดเดิ้ลก็เล่นการทักไปพูดคุยแล้วก็แบบเหมือนเหมือนปรึกษาเขาว่าเขาแบบว่าเออพี่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อดีต
หรือว่าจะจะยังไงเขาก็บอกว่าเออถ้าเป็นเป็นแบบนี้แจ้งความไหมซึ่งอีเรื่องแจ้งความเนี่ยซึ่งพุดเดิ้ลไม่อยากแบบแจ้งความเพราะว่า แจ้งความแล้วยังไงมันก็คือแค่แจ้งความเฉยๆแต่พุดเดิ้ลแบบอยากจัดการด้วยตัวของพุดเดิ้ลเอง
ช้ำรักไหมคะกับครั้งนี้
อะไรนะคะ
ยังไม่ทันเปิดตัวก็โดนหลอกซะแล้ว
มันก็คือมันมันไม่ได้เสียใจนะคะแต่มันแค่รู้สึกว่าแบบว่ามันเสีย self ว่ามันแบบ โมโหมากกว่าอุ้ยขอโทษค่ะคือมันโมโหมากกว่ามันโมโหมากกว่าที่แบบเฮ้ยมันเขากล้ามาทำกับเราขนาดนี้อะไรแบบเนี้ย
คิดว่าจะได้คืนไหมคะ
อีเรื่องได้คืนไม่ได้คืนคือพุดเดิ้ลไม่ได้ซีเรียสนะแต่อยากเจอหน้าเขา แต่อยากเจอหน้าแบบตัวต่อตัว
มาเจอเพื่อที่จะเคลียร์อะไรอะคะ
ถูกต้องค่ะเพื่อที่จะเคลียร์ว่าทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้คืออยากเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องเล็กๆค่ะแต่ว่าสิ่งที่พุดเดิ้ลอยากเจอเขาคืออยากเจอเขาต่อหน้าแล้วพุดเดิ้ลอยากจะพูดกับเขาว่าทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ซึ่งเรา
อันนี้คือแผลยังสดอยู่ใช่ไหมคะแผลยังสดอยู่
อะไรคะ สดอยู่ค่ะประมาณจริงๆเรื่องนี้เกิดมาประมาณสี่ห้าวันแล้วค่ะแต่เพิ่งแบบเราเพิ่งแบบว่า
เพิ่งมาปฏิปต่อ
หะ เพิ่งมาปฏิปต่อ
แล้วก็มาเจอผู้เสียหายด้วยด้วยอีก
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่า มันมีหลายๆคนที่โดนแบบเดียวกับพุดเดิ้ลเราก็เลยบอกว่าเออในเมื่อเราเราแบบเราเป็นคนในสื่อเราสามารถโพสต์บอกเป็นเป็นแบบเป็นอุทาหรณ์ดีกว่าเป็น
แล้วถ้าเราเจอเขาแล้วเขาขอคืนดีเราจะใจอ่อนไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ มันมันน่ามันไม่น่าจะคืนดีอะค่ะเพราะคือตัวเขาเองเขามีแฟนอยู่แล้วอะพี่เข้าใจปะคือเขามีแฟนอยู่แล้วที่คบกันมาสี่ห้าปีแต่เขามาบอกกับเราว่าบอกว่าคนเนี้ยคือแฟนเก่าเขา อะไรแบบเนี้ยที่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
อยากเตือนภัยอะไรยังไงบ้างเพื่อไม่ให้โดนหลอกกับความรักอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากคือจะบอกไงมันมันมันต้องดูแล้วแต่คนอะว่าความรู้สึกว่าเราดูคนอะเนาะมันมีคนหลายรูปแบบเข้ามาในชีวิตเราคือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสกรีนก่อนอันดับแรกเลยซึ่งตัวเราเองเราเราคิดว่าเราเป็นคนเก่งมากเลยนะเรื่องสกรีนเรื่องผู้ชายอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เอาจริงๆว่าเกิดมาสามสิบสองปีแล้วคือเพิ่งเคยเจอผู้ชายหล่อครั้งแรกตอนเนี้ยผู้ชายหล่อครั้งแรกในชีวิตเราก็ถึงแบบเราเสียท่าให้ผู้ชายอะไรแบบเนี้ยได้ยังไงซึ่งอย่างที่บอกคือเขามีคารมที่ดีมากแบบคารมเขาเป็นต่อเวลาเขาพูดหรือเขาใช้คำพูดหรือ อะไรต่างๆแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อเราแบบเราคล้อยตามเขาเราแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาไม่ได้แบบเขาน่าจะเป็นคนดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เข็ดไหมคะ
เข็ดไหมก็ช่วงนี้ก็ยังเข็ดอยู่นะตอนนี้ก็อยากใช้ชีวิตให้แบบโสดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซึ่งพุดเดิ้ลเสียดายไม่ได้เสียดายเลยนะคะเสียดายคนดีๆที่เขาเข้ามาหาเราแล้วเราปฏิเสธซึ่งตัวเราเองพอเราเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีผู้ชายหลายๆคนที่เข้ามาแบบขายขนมจีบเราเยอะมากหรือแบบคนที่แบบ คนที่เราเรารู้สึกว่าเออโอเคมากๆหรือหน้าที่การงานเขาดีอะไรเขาดีอะไรแบบเนี้ยก็แบบ
แต่ แต่ตอนนี้ปิดกั้นตัวเองไหมคะ
ปิดกั้นตัวเองไหมช่วงนี้ปิดกั้นตัวเองอยู่ก็คือแบบว่าอยากใช้สถานะที่แบบโสดอยากแบบอยากให้อยู่แบบอยู่ใช้ชีวิตโสดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากแบบว่า คือ เจ็บใจอ่ะมันเป็นใช้คำว่าเจ็บใจอ่ะค่ะพี่
อ่ะ อ่ะผ่านไปเนาะอ่ะงานวงการยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
งานวงการเหมือนหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้หายนะจริงๆก็ยังอยู่ยังอยู่ปกติเลยพี่แต่ว่าพุดเดิ้ลก็คืออย่างอย่างที่พุดเดิ้ลบอกว่าพุดเดิ้ลกลับมาทำงานโชว์โชว์เนี่ยคือหมายถึงว่าเออโชว์คาบาเร่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเป็นเป็นอาชีพที่เราเคยทำมาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรากลับมาทำเนี้ยเราเออมันแบบมันโอเคมากๆแล้วก็ด้วยอะไรต่างๆด้วยหลายๆอย่างคือด้วยผู้ใหญ่ต่างๆที่แบบให้โอกาสเราอะไรต่างๆเนี่ยก็พุดเดิ้ลก็อยากกลับมามาทำงานโชว์คาบาเร่ซึ่งส่วนงานในวงการจริงๆก็ยังมีอยู่นะคะแต่พุดเดิ้ลก็รับในงานที่พุดเดิ้ลสามารถทำได้รับในส่วนที่พุดเดิ้ลสามารถแบบว่าเออมีเวลาที่แบบว่าอย่างเช่นละครเนี่ยก็มีติดต่อมาพุดเดิ้ลก็รับในช่วงเวลาละครกับละครเออในโชว์ที่พุดเดิ้ลทำเนี่ยคือมันมันไม่ตรงกันพุดเดิ้ลก็เลยบอกว่าเออรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบแอบถามเรื่องแอนนานิดนึงได้ไหมคะ หลังๆมันก็มีหลายๆโพสต์นาที่แบบบางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบว่าเป็นพลังงานลบเราได้ให้กำลังใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังไงนะคะ
แอนนาแบบนอยๆในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกับกับกับพี่แอนนาจะบอกว่าพุดเดิ้ลให้กำลังใจแอนนาตลอดแล้วก็ คุยกับแอนนาหลังบ้านตลอดบางคนยังไม่เข้าใจว่าแบบอุ๊ยเราพุดเดิ้ลน่ะออกไปแล้วแล้วคือแบบ ดังเราแยกวงไหมแล้วก็ไปหาใครไปอะไรที่อื่นคือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นซึ่งก่อนที่เราจะออกจากแอนนาเนี่ยไม่เราไม่ได้ใช้คำว่าออกดีกว่าเราใช้คำว่าเอ่อกลับมาออกมาทำงานของตัวเองพุดเดิ้ลได้มีการบอกกล่าวแอนนาตลอดว่าเออพี่แอนนาเดี๋ยวพุดเดิ้ลหนูอ่ะจะออกไปทำงานโชว์คาบาเร่นะแอนนาบอกโอเคได้มีปัญหาก็ถ้าสมมุติว่าวงการคาบาเร่มันไม่ได้แบบว่าอะไรหวือหวาดีๆอะไรมากมายก็
ค่ะ
กลับมาช่วยแอนนาได้เหมือนเดิมซึ่งพุดเดิ้ลตอนนี้พุดเดิ้ลก็ยังเป็นผู้จัดการแอนนาอยู่ยังเป็นผู้จัดการโมอามีนาอยู่ยังดูแล คิวแอนนาอยู่
ก็ยังดูแลอยู่
ยังดูแลปกติค่ะสามารถรับงานให้แอนนาได้ปกติแต่ว่าคนก็ยังไปตีความแบบว่าอุ๊ยทะเลาะกันแบบเนรคุณกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งมันมันมีข่าวทะเลาะกับแอนนาอะไรอย่างเงี้ยมาบ่อยๆแต่จริงๆแล้วเราคุยกันหลังบ้านเนี่ยวันนี้พุดเดิ้ลมามิสแกรนด์อ่ะพุดเดิ้ลก็ยังแอนนาก็ยังโทรมาบอกพุดเดิ้ลมาไหมบอกเออวันนี้พุดเดิ้ลว่างพอดีไม่มีงานแอนนาบอกโอเคมาสิเดี๋ยวแอนนาเอาบัตรให้นะก็ยังมาอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ